โครงการสุขาดี มีความสุขโรงเรียนบ้านหนองตาไก้ ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตาไก้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลหนองตาไก้ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีจำนวนอ่างล้างมือ แปด อ่าง จำนวนห้องส้วมชาย หก ห้อง หญิง หก ห้อง มีจำนวนที่ปัสสาวะ สาม ที่ จำนวนห้องส้วมสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุ หนึ่ง ห้อง ห้องส้วมโรงเรียนบ้านหนองตาไก้ สร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ส้วมแบบสปช หกศูนย์แปด ขนาด สี่ ที่นั่ง ซึ่งมีสภาพเก่าทรุดโทรมเป็นอย่างมาก รวมระยะเวลาในการใช้งานถึงปัจจุบัน สามสิบหก ปี โครงการสุขาดีมีความสุขของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้โรงเรียนบ้านหนองตาไก้เหมือนได้ห้องส้วมใหม่ ที่เกิดจากการปรับปรุงให้ได้ตามมาตรฐาน ซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะผู้บริหารครูนักเรียนและชุมชน ด้านความสะอาด แห้ง หอม คลีน พื้นและผนังห้องน้ำสะอาด แห้ง ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง สภาพดี โถส้วม อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่นๆ สะอาดและไม่มีคราบ ถังขยะรองรับมูลฝอยประจำห้อง สะอาดและมีฝาปิด หรือแบบมองเห็นภายในได้ จัดให้มีการทำความสะอาด และมีการควบคุมตรวจตรา ดูแลเป็นประจำ ด้านความสะดวก ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าได้มาตรฐาน ปลอดภัยเพียงพอ พื้นที่ภายในห้องน้ำเพียงพอ เหมาะสมและไม่แออัด มีอุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ หรือมีให้บริการสำหรับผู้พิการ ประตูสามารถล็อกได้ เพื่อความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัย ด้านความสะดวก ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าได้มาตรฐาน ปลอดภัยเพียงพอ พื้นที่ภายในห้องน้ำเพียงพอ เหมาะสมและไม่แออัด มีอุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ หรือมีให้บริการสำหรับผู้พิการ ประตูสามารถล็อกได้ เพื่อความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัย ด้านความสบาย ระบายอากาศดี ถ่ายเทอากาศดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำชายหญิง หรือป้ายสำหรับคนพิการ หรือมีสัญลักษณ์มองเห็นง่าย มีการติดตั้งกระจก หรืออ่างล้างมือ ในตำแหน่งที่เหมาะสม ด้านความสบาย ระบายอากาศดี ถ่ายเทอากาศดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำชายหญิง หรือป้ายสำหรับคนพิการ หรือมีสัญลักษณ์มองเห็นง่าย มีการติดตั้งกระจก หรืออ่างล้างมือ ในตำแหน่งที่เหมาะสม ด้านสุขลักษณะ พื้นห้องน้ำไม่ลื่น มีการป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิด อยู่ในสภาพดี ไม่มีชำรุดเสียหาย การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ และสุขภัณฑ์เหมาะสม ใช้งานได้สะดวก มีป้ายประชาสัมพันธ์สุขลักษณะ ประหยัดพลังงาน ความปลอดภัยหรืออื่นๆ มีน้ำใช้สะอาดและเพียงพอ มีการกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน อุปกรณ์ทำความสะอาด อุปกรณ์ใช้งาน จัดเก็บในที่ที่เหมาะสม ด้านความสวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อม บริเวณภายในห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอก สภาพทั่วไป จัดได้เหมาะสมสวยงาม มีตู้รับฟังความคิดเห็น หรือระบบออนไลน์สำหรับตรวจและประเมิน เพื่อปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ